สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบ My Port ใน K-My Funds และก็ K Plus อันไหนดูง่าย แล้วก็อัปเดตได้เร็วกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พอดีมีคนสอบถามมา อันนี้จะเป็นหน้าต่าง My Port ใน K-My Funds นะครับสำหรับใครที่ซื้อกองทุนใน K Plus นะครับ หรือว่าซื้อกองทุนของกสิกรนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวแอป K-My Funds นะครับ แล้วก็กดสมัครบัญชีนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อมาที่ บัญชีตัว เงินฝากที่เราได้ซื้อตัวกองทุนไปใน K Plus นะครับ เราก็เลือกเป็นตัวเดียวกัน มันก็จะลิงก์ตัว พอร์ตกองทุนให้เรานะครับ อันนี้คือ หน้าต่างที่อยู่ใน K-My Funds นะครับในพอร์ต My Portfolio นะครับ Portfolio ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เห็นเหมือนกันนะครับ เห็นเหมือนกันนะ ก็จะมีรายละเอียดให้ดูนิดนึงนะครับ อ่า ต่อมาครับมาดูใน K Plus นะครับ อ่า ใน K Plus แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้ามาที่ My Port นะครับ อ่า ข้อดีของ K-My Funds นะครับ K-My Funds จะดีกว่าเรื่องของการอัปเดตที่รวดเร็วกว่านะครับ เราสังเกตไหมครับ ยอดกองทุนรวมของผมเนี่ยใน K อ่า K Plus เนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่พัน อ่า สี่พันสองร้อยเก้า นะครับ สองร้อยเก้า บาทนะครับ แต่ที่ อ่า K-My Funds นะครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด แสดงว่า ข้อมูลใน K-My Funds เนี่ยนะครับจะอัปเดตเร็วกว่านะครับ น่าจะเป็นอันเนี้ยน่าจะเป็นมูลค่า อ่าเห็นไหมครับข้างบนนะครับ มูลค่าการลงทุนณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนในนี้นะครับน่าจะเป็นผมว่านะน่าจะเป็นอของวันที่ ยี่สิบ นะครับ ของวันที่ ยี่สิบ นะครับ อัปเดตณวันที่ ยี่สิบ นะครับ อ่าอัปเดตณวันที่ ยี่สิบ นะครับ อาจจะช้ากว่าวันหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับใครที่อยากจะได้อัปเดตที่รวดเร็วก็สามารถที่จะสมัครนะอ่าแอป K-My K-My Funds ได้นะครับ ของผมก็มีทั้งสองแอปนะครับ แต่ว่าเวลาผมซื้อส่วนใหญ่เนี่ยผมจะซื้อใน K Plus นะครับ แต่ว่าก็อยากจะมีตัว K-My Funds ไว้นะครับ K-My Funds เนี่ยจะสามารถดูรายละเอียดได้ค่อนข้างดีกว่าตัว K Plus นะครับ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลอัปเดตที่เร็วกว่านะครับ ก็สามารถที่จะสมัคร K-My Funds ได้ แต่สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ใช้เฉพาะ K Plus ก็ดีเหมือนกันนะครับ ช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ก็มา ให้ข้อมูลนะครับ วิธีการเปรียบเทียบรีวิวการเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ ระหว่าง สอง แอปกับ K-My Funds กับ K Plus นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ